你还记得那年大明湖边的夏雨荷吗？
看到没有？看到没有？这就是夏雨荷，你们要的夏雨荷，全部都死光了。
肥叔带你游世界，肥叔带你游世界。
肥叔พาเที่ยวจีน 山东济南 EP 2ตอนนี้เราอยู่ทะเลสาบต้าหมิงในจีหนานซานตง ที่นี่ก็ติดกับใบไม้ผลิเป้าทู ส่วนที่นี่ก็ใหญ่มาก แล้วที่นี่ไม่ต้องจ่ายค่าตั๋ว เข้าฟรี ผ่านประตูนี้เราก็ได้แล้ว ข้างในมีรถพาท่องเที่ยววิ่งหนึ่งรอบ150 บาทต่อคน แล้วที่นี่เป็นแผนที่ท่องเที่ยว อากาศวันนี้ดีมาก เราก็เดินชิวๆได้ อันนี้เป็นสะพานวิหาร อันนี้เป็นรถพาท่องเที่ยว ต่อบัวหมดแล้ว คุณผู้ชมเคยดูซีรีส์จีนนี้ไหม แม่ของเจ้าฟ้าจื่อเวยก็มาจากทะเลสาบต้าหมิงหูที่นี่
你还记得那年大明湖边的夏雨荷吗？
看到没有？看到没有？这就是夏雨荷，你们要的夏雨荷，全部都死光了。ปลาวางมาก แล้วปลาตัวนี้ก็เป็นแน่โต๊ะเช็คอิน กับหินที่นี่ ติดทะเลสาบต้าหมิงมีที่นี่百花洲 ที่นี่ก็เป็นที่เล่นชิวๆว้าว so romantic ผู้หญิงคนนี้ช่วยแฟนเขาทำผม ข้างในมีบ้านเก่าๆเยอะมาก ถ่ายรูปก็สวยนะ แต่ช่วงนี้อากาศในเมืองมีนี้เรียกอะไรอ่ะ ผมไม่บอกพูดยังไง โอ้ย มันน่าเบื่อ แล้วที่นี่ก็มีรูปใบไม้ผลิด้วย แถวนี้เป็นบ้านเก่าๆ แล้วก็ตอนนี้ก็แต่งเป็นร้านกาแฟ มีคนใส่เสื้อจีนเก่ามาถ่ายรูป แล้วจักรยานนี้ก็เป็นแชร์จักรยานยนต์ แค่ใช้มือถือสแกนแล้วก็ขี่ไปได้เลย แล้วก็จอดที่ตรงไหนถนนที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องขี่กลับนะ ค่าเช่าเป็น 10 บาทต่อครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นร้านชา บ้านนี้มันเกือบ 100 ปีแล้ว รถนี้ก็น่ารักนะ ตอนนี้เมืองจีนมีรถแบบนี้เล็กๆ เป็น EV เยอะมาก โอเค ที่นี่ก็เป็นทะเลสาบต้าหมิง อยู่ที่จี่หนาน สวัสดีครับ